ก่อนอื่นนะคะวาก็ต้องขอขอบคุณทางแมวมองนะคะ ที่ส่งคราฟต์โซดามาให้วานะคะ ซึ่งอร่อยมากๆสำหรับคราฟต์โซดาตัวแรกนะคะ ก็คือตัว Guns N' Roses ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็น Rose Lemonade โซดานั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีส่วนผสมสำคัญนะคะ ซึ่งก็คือสารสกัดเทอร์พีนนั่นเองค่ะ ซึ่งสารสกัดตัวนี้นะคะจะไม่มีส่วนผสมของสาร THC ที่ทำให้เกิดการเมานั่นเองค่ะ แต่หลายคนก็คงจะสงสัยนะคะว่าจะดื่มคราฟต์โซดาที่มีสารสกัดของกัญชงทำไม โดยไม่รู้สึกเมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องพาเทกัญชาแล้วเมาอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งสารสกัดเทอร์พีนตัวนี้นะคะ มักถูกใช้ในการบำบัดด้วยกลิ่นนะคะ หรืออโรมาเทอราพีนั่นเองค่ะ ส่วน Product อีกตัวนะคะก็คือโคลาลอยนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นโคลานะคะที่มีส่วนผสมของเทอร์พีนเช่นกันนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อกับทางแมวมองได้นะคะ ตามช่องทางตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้วาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า สวัสดีค่ะ